สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับมาร์คภาคิณนะครับผม
เออวันนี้คุณครองแฮชแท็ก
วันนี้คองแฮชแท็ก
เขาหล่อ
เขาหล่อแต่เขาแปลก
รู้สึกยังไงบ้างครับ
ผมไม่รู้สึกว่าแฮชแท็กนี้เข้ากับผมอย่างแรกเลยเพราะว่าผมรู้สึกว่าผมไม่ได้แปลก
เออ แต่ผมหล่อ
ผมหล่ออันนี้ผมยอมรับ
อ่า
ครับ
<laughs>
เขินตัวเอง
เออเป็นยังไงบ้างพอตอนนี้แบบแฟนๆมันเห็นด้านนี้ของเรามากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ดีใจดีใจดีใจที่ทุกคนได้เห็นแล้วก็ยอมรับ ในตัวผมได้เพราะว่าสุดท้าย
อืม
ไม่ว่าผมจะอยู่ในวงการนี้ไปอีก10-20 ปีผมก็ยังคงเป็นผมแบบนี้สักวันหนึ่งคนก็ต้องรู้ว่าผมเป็นแบบนี้
เอาจริงๆว่าเราตั้งใจขายอะไรก่อน ตัวเราเนี่ยตอนเข้าวงการบันเทิงเนี่ยมาร์คภาคิณอยากจะขายอะไร
ผมต้องการขายความสุขให้คนดีกว่า
อ่า
ผมจริงๆความฝันแรกผมเคยตอบไปว่าผมอยากเป็นตลกคาเฟ่อันนี้คือเรื่องจริงแล้วผมรู้สึกว่าตอนที่เด็กๆอยากเป็นอ่ะเพราะว่าแค่รู้สึกว่าการที่เห็นคนยิ้มหัวเราะมาจากเราอ่ะไม่รู้สึกว่าจะได้เงินหรืออะไรนะตอนนั้นว่า
อ่ะ เออ อืม อืม อ่า
รู้สึกว่าแค่นี้พอแล้วแค่เห็นคนมีความสุขคนรอบตัวของเราที่รักเรามีความสุขพอแล้ว
อืม
จริงๆผมทำแค่นั้นเลย
เออตอนนี้เราก็สร้างเสียงหัวเราะความสุขให้แฟนๆเยอะนะ
ครับ จริงๆใช่ผมดีใจมากที่รู้สึกว่าในวันวันหนึ่งคนมายิ้มกับคลิปของผมที่คนตัดไปหรืออะไรเงี้ยผมโคตรดีใจแค่นั้นพอแล้วครับ
อ่า ตอนนี้เวลาเดินไปไหนแฟนๆทักว่าอะไรยังไงบ้าง
แฟนๆจะเรียกก็เรียกชื่อพี่มาร์คพี่มาร์คนั่นแหละแล้วก็
ครับ
มีบางทีก็ให้เล่นมุก ผมก็บอก ยากมันไม่ได้บางที mood มันไม่ได้มันยากอะไรเงี้ยแต่ก็พยายามจะ ทักทายเขาให้ครบทุกคนครับเพราะรู้สึกว่าอยากเจอทุกคน
เออกลายเป็นว่าตอนนี้ทุกคนคาดหวังความตลกจากเราเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ถูกต้องครับทุกวันนี้ไปไลฟ์หรืองานต่างๆบอก
เออ
เต็มที่นะมาร์คขอตลกตลกว่า
เออ
อ่ะผมจะให้เต็มที่แล้วกัน
เออมัน
ตลกไหมไม่รู้
เออมันกลายเป็นความกดดันบ้างไหมมาร์คตรงเนี้ยอืม
ครับ นิดนึงเพราะว่าผมรู้สึกว่าตลกอ่ะยาก
เออ
ยากกว่าการร้องไห้ง่ายกว่า
อืม
ตลกยากมากการทำให้คนขำมันยากมาก
อืม
ผมรู้สึกว่าการทำได้แล้วทุกคน ชื่นชอบกับมันอ่ะ
อาๆๆ
โคตรดีใจเลยอ่ะ
อืม
จริงๆครับ
แล้วอย่างงี้เขาเนี่ยหลังจากนี้งานแนวตลก comedy อะไรอย่างเงี้ยต้องมาแล้วไหมต้องเข้าแล้วไหม
ดราม่าเข้าบ้างครับเพราะตอนนี้ comedy เข้ารัวๆเลยอยากเล่นดราม่านะครับ
เออ เออเนาะเพราะแม้แต่ว่าในซีรีส์หรืออะไรเราก็รับบทแบบตัวชงมุกอะไรอย่างเงี้ยเยอะเนาะ
ใช่ใช่ส่วนมากจะเป็นตัวตลกหมดเลยแต่
อืม
เดี๋ยวจะมีดราม่าแล้วเพราะว่า
อา
Only Friends กำลังจะถ่ายทำแล้วอันนี้ดราม่าผมรู้สึกว่า
อา
มาดูด้วยนะไม่ได้ตลกแล้วแต่ว่า <laughs> มาดูผมด้วย
เออเป็นยังไงเรื่องนี้จะได้เจอมาร์คยังไงบ้างครับ
ครับ เรื่องนี้ผมว่ามันเป็นดราม่าเลย
อืม
แล้วก็รู้สึกว่า มันเป็นอีกแนวหนึ่งของ GMMTV
เออๆๆ
ที่จะไม่จะเป็นช่องอีกช่องหนึ่งเลยการทำซีรีส์วายอีกช่องหนึ่งเลยที่รู้สึกว่าน่าสนใจมากมันเข้มข้นกว่าเยอะ
อืม ครับ
ครับมันอาจจะเครียดหน่อยแต่
อาๆๆ
ผมว่าเชื่อว่าต้องมีคนชอบมัน
อืมครั้งนี้มาร์คจะโดดเข้าไปในซีรีส์วายแบบเต็มแบบเต็มเหนี่ยวแบบว่านี่เลยไหมมีแบบอะไรอย่างงี้เลยไหม
ครับ ผมรู้สึกว่าผมทำได้ทุกแขนงของซีรีส์เลยผมรู้สึกว่ามันเป็นตัวละครหนึ่งที่ผมได้รับแล้วผมจะถ่ายทอดออกมาให้เป็นตัวละครมากที่สุดแค่นั้นเลยในผลงานหนึ่ง
อา อืม
ไม่ได้ติดยึดติดว่าเป็นซีรีส์วายหรือเป็นซีรีส์ปกติผมไม่ได้จำแนกอะไรเลยครับ
อืมๆ
จำแนกว่าคือผลงานหนึ่งของผม
อืม
แล้วผมเต็มที่กับทุกงาน
อาเริ่มถ่ายทำบ้างหรือยัง
ครับ จะคิดว่าน่าจะเริ่มถ่ายทำช่วงปลายพฤษภาเนี่ยครับ Only Friends ครับ
อา อืมเตรียมตัวอะไรยังไงบ้างสำหรับบทนี้
เตรียมตัวตอนนี้ยังไม่ได้เริ่มเตรียมตัวเลยครับเพราะว่า
ครับ
ด้วยงานที่มันค่อนข้างเยอะแต่ว่า
เออๆๆ
พยายามหาช่องเพราะผมอยากเวิร์กช็อปอยาก
อืม
เวิร์กช็อปกับมันอยากรู้จักทุกคนในซีรีส์อะไรเงี้ยครับเพราะว่า อยากทำให้มันเต็มที่เพราะเรื่องนี้มันดราม่าแล้วผมชอบดราม่ามาก
อ๋อทำไมอะทำไมถึงชอบ
ครับ
drama เพราะตัวตนเราเป็นคนตลกอยู่ด้วยหรือว่าตัวตนเราเป็นคน drama จริงๆแล้ว
จริงๆเป็นคนดราม่าจริงๆคนตลกไม่ได้คน
อา ไม่ตลกตลอดเนาะเออ
ใช่ครับคนตลกจริงๆไม่ได้ตลกตลอดซึ่งผมว่าคนตลกส่วนมากดราม่าด้วยซ้ำ
อา
ครับ
ก็เลยคิดว่ามันน่าจะมา
น่าใช่ใช่ครับ
แนวเดียวกับเรา อืม
มาร์คในวันนี้เขาเรียกว่าอะไรอะภูมิใจกับตัวเองยังไงบ้าง
ภูมิใจกับตัวเองไงบ้างใช่ไหมครับภูมิใจมาก
อืม
จริงๆภูมิใจจากกระแสตอบรับที่ทุกคนที่ผมบอกไปเมื่อกี้ว่า
เออ
การที่ผมได้สร้างเสียงหัวเราะให้ทุกคนมันแค่นี้ผมภูมิใจแล้วนะเพราะรู้สึกว่ามันเป็นความฝันแรกของผมที่ผมอยากเห็นคนรอบตัวที่รักผมมีความสุขแค่นั้นเลย
อืม อืม อืม
ครับ
อย่างตอนที่เป็น fan meet อะมาร์คแบบว่ามาร์คแบบบอกพ่อกับแม่ว่าแบบเออเราแบบทำสามารถมาทำตรงนี้ให้มันประสบความสำเร็จได้นะอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ใช่ใช่ครับ ใช่เพราะว่า ดีใจครับนี่พี่บิวให้ผมร้องมานะ
<laughs>
ครับก็รู้สึกว่าอยากให้พ่อแม่ภูมิใจเพราะว่าตอนนั้นเราเป็นนักแบดมา
อืม
14-15 ปีอ่ะเขาก็กลัวว่าเอาแล้วจะทำอาชีพอะไรเรียนก็ไม่ได้เก่งเพราะว่าตีแบดอย่างเดียว
อืมๆ
ก็เลยแบบ พอ อาชีพนักแสดงเนี่ยมัน
อืม
สามารถตอบโจทย์
อือ
ตอบคำถามให้พ่อแม่ได้แล้วเรา
อืม
โหเรามันเลยตื้นตันมากๆมันเหมือนเป็นปมข้างในจิตใจเรามาตลอดอะไรเงี้ยครับ
เอางี้ก่อนหน้านี้มันมีคำถามไหมหรือว่าเรามีนึกแบบว่าเอ๊ยเสียดายไหมว่าเออวันนั้นถ้าเราแบบว่าไม่เลือกมานี่แล้วเราไปมุ่งทางนั้นเรามันมีคำถามแบบนี้กับตัวเองบ้างไหม
ไม่ครับไม่เคยเสียดายเลยครับเพราะว่าผมรู้สึกว่าตอนที่ผมเป็นนักกีฬาผมทำเต็มที่มากที่สุดแล้วแล้ว
ไม่เลยเนาะอือๆๆ อา
วันหนึ่งเข้าใจว่ามันยังไปได้ต่อแต่
อืม
แล้วสิ่งที่เราชอบคืออะไร
อืม
เราถามตัวเองว่าสิ่งที่เราชอบคืออะไรสิ่งที่เราชอบคืออันนี้คือนักแสดง
อืม
คือการถ่ายทอดเรื่องราวให้ทุกคนมีความสุข
อืม
ทุกคนได้รับรู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ยครับ
อา
ผมรู้สึกว่าไม่ตัดสินใจผิดเลยแล้วผมทำมันเต็มที่มาตลอด
ตอนนี้เป้าหมายในชีวิตเปลี่ยนเลยเปล่าเปลี่ยนเลยไหม
เป้าหมายในชีวิตของผมมันคือพ่อแม่ครับคือครอบครัวแค่นั้นเลยครับ
อือๆ
คือ แค่
ไม่ร้อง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 
ไม่ลองนะ
<laughs>
คือแค่ให้เขา
เออ
ไม่ลำบาก
อา
มีเงินรักษาตอนเขาป่วย แค่นั้นผมพอแล้วผมไม่ได้อยากได้อะไรในชีวิตมาก
อืม
แล้วก็ทำอาชีพนักแสดงไปครับ มอบความสุขให้ทุกคนพอแล้ว
อาอืม
แค่นี้เลย ครับ
อยากขอบคุณอะไรแฟนๆไหมคะมาร์ค
อยากขอบคุณแฟนๆนะครับ ที่ ติดตามแล้วก็ชื่นชอบที่คอยบอกตลอดว่า
อืม
เขามีความสุขกับสิ่งที่ผมทำนะ
อืม
ผมไม่ได้ทำไปลอยๆ โดยที่ทุกคนไม่ได้ตอบรับกับมันนะครับ ก็ดีใจมากแล้วพยายามจะทำมันตลอดนะจะขอบคุณที่เข้ามาในชีวิตที่รู้จักกันครับ ขอบคุณครับ